รุ่นนี้นะคะเป็นสีดำเต็มตัวมีทรงแบบนี้นะคะ ป้ายเขียนไซส์ L นะคะ ป้ายเขียนไซส์ L มีหน้าอกนะคะ แต่ว่า รุ่นนี้อ่ะเอวนะคะ แนะนำว่า ลูกค้าต้องเอวสักประมาณไม่เกิน ยี่สิบเก้า สามสิบนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ ไม่เกินสามสิบนะคะ สามสองน่าจะใส่ไม่ได้นะคะ ป้ายเขียนว่า L นะคะ แต่ว่าแม่ค้าติดไว้ว่า M เพราะว่ามันจะประมาณไซส์ เอ็ม แอล อะค่ะ ก็เป็นมีซิป มีซิปรูดลงไปอย่างนี้ มีตะขอนะคะ ป้ายเขียน L แต่แม่ค้ากะว่าตัวนี้ไซส์เป็น เอ็ม แอล นะคะ หน้าอก หน้าอก free size นะคะ สามารถปรับได้ตามหน้าอกของเรา เอวนะคะ เอวไม่เกินสักสามสิบนะคะ ขอเอวไม่เกินสามสิบนะคะ สีดำเรียบ แล้วก็ สะโพก ขออภัยแม่ค้าใส่กางเกงไว้ข้างในแบบนี้นะคะ ช่วงสะโพก ช่วงสะโพกนะคะ แนะนำว่า สักไม่เกินสามเก้า สามเก้า ประมาณนี้ค่ะ สี่สิบก็ใส่ได้ เอาจริงๆ สี่สิบก็ใส่ได้ พอแม่ค้าสะโพก สามเก้า มันก็ยืดได้อีกนะคะ สี่สิบ สะโพกได้ถึงสี่สิบนะคะ ประมาณนี้